อีกด้านหนึ่งวันนี้ที่ได้เริ่มเปิดตัวทำหน้าที่อย่างเป็นทางการก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคของพรรคพลังประชารัฐนะคะวันนี้ได้ร่วมประชุมใหญ่ค่ะและต้องทำหน้าที่สำคัญก็คือคัดเลือกบุคลากรเพื่อที่จะทำหน้าที่ภายในพรรคและช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐค่ะตำแหน่งสำคัญก็คือโฆษกพรรคนะคะตกลงได้บุคคลแล้วใช่ไหมคะ
ครับเป็นคุณพัชรินทร์ ซำศิริพงษ์นะครับสสกรุงเทพเขต 2 เข้ามารับหน้าที่นี้เป็นโฆษกของพรรคคนใหม่นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยตำแหน่งนี้ถูกจับตามองมากเหมือนกับว่าเป็นด่านแรกในการวัดพลังกัน ว่ากลุ่มไหนจะก้าวขึ้นมามีบทบาทสูง หรือว่าบางคนใช้คำว่ามีอิทธิพลนะฮะแต่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะถ้าถามผมนะครับคือพลเอกประวิตรสุดท้ายก็เลือกคุณพัชรินทร์เนี่ยแหละครับซึ่งเป็นสสในกลุ่มก๊วนถูกมองอย่างนี้นะฮะถูกมองว่าเป็นสสในกลุ่มก๊วนของอดีตแกนนำกปปสกลุ่มอดีตแกนนำกปปสนี่คือที่เรียกกันนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วในเรื่องของโฆษกพรรคเนี่ยคนเดิมก็คือ คุณธนกรวังบุญคงชนะนะครับคุณธนกรเนี่ยถ้าเกิด ช่วงแรก หลายท่านน่าจะจำได้ว่าเดินอยู่ในกลุ่มของกลุ่มสามมิตรนะครับเดินตามหลังแกนนำกลุ่มสามมิตรมาโดยตลอดสุดท้ายหลังๆนี่ก็ย้ายมาสนิทสนมกับอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นกลุ่มสี่กุมารนะครับ คุณธนกรก็พ้นจากตำแหน่งโฆษกไปเป็นคุณพัชรินทร์ขึ้นมาแทนนะฮะ การตั้งพรรค ในรอบใหม่นี้นะครับหมายถึงว่าการเปลี่ยนโครงสร้างนี้ดูเหมือนว่าจะมีการกระจาย บทบาทต่างๆกระจายความสำคัญให้กับสสหลายๆกลุ่มภายในพรรคนะครับช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดจำกันได้นะฮะย้อนรอยช่วงก่อตั้งพรรคนอกจากกลุ่มสามมิตรที่เข้ามามีบทบาทแล้วยังมีกลุ่มสสภาคกลางกลุ่มสสภาคเหนือผู้กองธรรมนัสนะครับกลุ่มสสภาคใต้กลุ่มด้ามขวานนะครับแล้วก็หลายๆกลุ่มเนี่ยแน่นอนว่าถูกวิจารณ์ โดยเฉพาะกลุ่มกปปสในช่วงเวลานั้นถูกวิจารณ์มากว่าเข้ามาแล้วจะมาเป็นตัวแทนทางความคิดตัวแทนทางอุดมการณ์ของกลุ่มกปปสเดิมซึ่งเป็นกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองของคุณสุเทพเทือกสุบรรณด้วยนะครับ
ดูแล้วยุบยับมานะคะมีกลุ่มต่างๆภายในพรรคพลังประชารัฐก็อาจจะเรียกได้ว่ามีหลายมุ้งนะคะศัพท์การเมืองที่มักจะใช้กัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะทำหน้าที่โฆษกนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องท้าทายทีเดียวต้องมีลูกล่อลูกชนเพราะว่าก็จะต้องรู้บรรยากาศการเมืองทั้งภายในพรรคแล้วต้องคอยตอบคำถามผู้สื่อข่าวด้วยนะคะแล้วโฆษกท่านใหม่เนี่ยจะแนวทางคล้ายๆกับคนเดิมไหมคะคุณธนกรจะเน้นเรื่องการเมืองเหมือนกันไหมคะ
ครับ ครับ จริงๆโฆษกก็คงมีหลายบทบาทหลายสไตล์นะครับอย่างคุณธนกรเนี่ยถ้าเป็น ศัพท์ของคอฟุตบอลก็ต้องบอกว่านี่คือตัวตัดเกมนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าคุณพัชรินทร์จะไปเป็นตัวตัดเกมในแบบของคุณธนกรได้หรือเปล่าตัวตัดเกมที่ว่านี่เป็นคำเปรียบเลยนะครับทีนี้คำว่าโฆษกของพรรคเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพัชรินทร์จะเข้ามาโดยที่มีทำหน้าที่ในบทบาทที่แตกต่างออกไปมันก็เป็นไปได้คุณธนกรช่วงก่อนหน้านี้เราจะคุ้นเคยกับภาพของการออกมาตอบโต้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะวิจารณ์นโยบายวิจารณ์พรรคหรือแม้แต่ตัวบุคคลภายในพรรคนะครับจะมีคุณธนกรนี่แหละครับที่เข้ามาแสดงบทบาทโฆษกคอยตอบคำถามคอยชี้แจงเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนที่คุณธนกรโพสต์ข้อความลง Facebook เพื่อที่จะอำลามีบางช่วงบางตอนครับที่บอกว่ากระบอกเสียงของพรรคต้องดูแลส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ อาจกระทบกันบ้างในบางครั้งในทางการเมืองแต่ว่าไม่ใช่โดยส่วนตัวนะครับมีการขออภัยด้วย น่าสนใจว่าคุณพัชรินทร์อาจมาทำงานในสไตล์ที่นุ่มนวลกว่านะครับเป็นไม้อ่อนพร้อมยืดหยุ่นกว่าเพื่อที่จะลดแรงต้านหรือเปล่าต้องรอดูนะครับเพราะว่าคุณธนกรเป็นไม้แข็งมาก่อนคุณพัชรินทร์อาจจะมาในแนวที่พร้อมที่จะรุกรับได้มากกว่าก็ได้นะครับ
ก็เป็นไปได้นะคะในช่วงเวลาแบบนี้ที่มีหลายกลุ่มภายในพรรคก็อาจจะต้องการความยืดหยุ่นจากโฆษกพรรคด้วยนอกจากตำแหน่งโฆษกพรรคที่ต้องจับตามองรองหัวหน้าพรรคนี่เยอะมากเลยนะคุณอุรชัยเป็น 10 คนเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับตั้งแต่พลเอกประวิตรเข้ามาแบบชัดเจนนะครับคือเข้ามาเป็นประธานยุทธศาสตร์ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วดูเหมือนว่าหลายๆอย่างจะชัดเจนมากขึ้นว่าในพรรคพลังประชารัฐเองแล้วก็ในพรรคร่วมรัฐบาลเองก็คงจะมีปัญหาคลื่นใต้น้ำก่อนการปรับครม.อยู่พอสมควรนะครับรองหัวหน้าพรรคทั้ง10คนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ถ้าเกิดว่าเจาะลงไปเป็นรายบุคคลจะเห็นว่ามาจากหลายกลุ่มก๊วนนะครับกลุ่มสามมิตรกลุ่มผู้กองธรรมนัสกลุ่มสสภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานกลุ่มสสภาคใต้กลุ่มอดีตกปปส.มาจากหลายกลุ่มขนาดนี้แบ่งตำแหน่งกันขนาดนี้แล้วก็แบ่งงานกันด้วยผมยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นคุณสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนี่ก็ควบตำแหน่งผู้อำนวยการพรรคนะครับคุณณัฐพลอย่างนี้นะฮะคุณณัฐพลทีปสุวรรณก็ควบตำแหน่งด้านรองหัวหน้าพรรคด้านแผนพัฒนาบุคลากรคือแต่ละคนจะมีหน้าที่บทบาทหน้าที่พ่วงมาแบบนี้นะครับแล้วก็การกระจายบทบาทกันดูเหมือนว่าพลเอกประวิตรจะมีโจทย์ยากมากทีเดียวที่เราเคยคุยกันไว้ต้องจัดการทั้งในแล้วก็ในพรรคและในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะครับ
น่าจะเจอบททดสอบที่หินทีเดียวนะคะเพราะว่าก็จะต้องลดกระแสกดดันภายในพรรคแล้วก็ต้องบริหารพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับหน้าที่ของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่านนี้
ครับ
ขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ